สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube Channel ช่อง Goods Mystore สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศ และการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำการหาแฟนหนุ่มต่างชาติต่างภาษาไปนะคะ สาวๆสนใจหัวข้อไหน ประเด็นไหนก็รบกวนไปติดตามรับชมได้นะคะ วันนี้ก็มาขอพูดถึงหัวข้ออื่นๆ ประเด็นที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจนะคะสำหรับสาวๆที่กำลังหามองหาหนุ่มๆอยู่นะคะพอดีได้รับหลังไมค์มาจากหลายๆคนนะคะเลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจรวบรวมเรื่องนี้มาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่อีกครั้งสิเรื่องนี้ไม่เคยพูดมาก่อนนะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ หัวข้อที่จะพูดก็คือความกลัวที่ทำให้คุณพลาดฝรั่งนะคะ พี่บอกตรงๆนะคะว่าหลายๆคนนั้นจะเป็นคนที่แบบกลัวอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวคนจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพิมพ์บอกตรงๆนะว่าการที่คุณคิดที่จะมีแฟนฝรั่งนะคะ คุณลดความกลัวของคุณนะคะ แล้วก็ตั้งสติแล้วก็คิดพิจารณาให้ดีนะคะ ว่ามันจริงแบบที่พิมพ์พูดหรือเปล่านะคะ ความกลัวข้อแรกเลยนะคะ กลัวฝรั่ง อยากได้ อยากได้ อยากมีแฟนฝรั่งมากเลย เห็นบางคนมาถามอะไรเงี้ย อยากมีแฟนฝรั่งมาก แต่ว่ากลัวฝรั่งไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย เห็นเขาตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็อาย ก็เขินกลัว ไม่กล้าแม้แต่เดินผ่านอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบฝรั่งมาก แต่ก็กลัว กลัวที่จะเข้าคุยหาก่อน หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าในกรณีที่เจอตัวเป็นๆอะไรเงี้ย ก็ไม่กล้าทักทาย หรือว่าเจอในเว็บเดทอะไรเงี้ยกรี๊ดกราดเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะส่งข้อความไปทักทายเขานะคะ ที่บอกก่อนนะคะว่าการที่เราจะได้ลูกเสือเราต้องเข้าถ้ำเสือก่อนนะคะ เราต้องไม่ต้องกลัวนะคะว่าแม่เสือจะกัดอะไรเงี้ย เราต้องพกความกล้าเข้าไปคุยนะคะ หากเรากล้าเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือลดความกลัวนะคะ ฝรั่งเขานะคะ ก็คือเขาค่อนข้างที่จะจิตใจดีกันนะคะอะไรหลายๆคนนะคะ ก็คือตามวัฒนธรรมของเขานะก็คือค่อนข้างที่จะสุภาพอะไรต่างๆนี่ค่ะ เขาไม่ชอบเราหรืออะไรยังไง เราก็สามารถที่จะดูออกได้ดังนั้นก็คือเราไม่ต้องกลัวนะคะ หากชอบคนไหนนะคะ ส่งข้อความไปหาได้เลยนะคะ อย่างในกรณีในเว็บเดทนะคะ หากเขาไม่ตอบมาก็มองหาเป้าหมายใหม่ ก็คือหากเขาไม่ตอบก็คือเขาก็ไม่สนใจเราอะไรเงี้ย ก็ตัดไปนะคะ ดังนั้นความกลัวข้อแรกนะคะ ตัดออกไปได้เลยนะคะ เรื่องกลัวฝรั่งนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองก็คือกลัวคนดูถูกนะคะ หลายๆคนเป็นนะคะ ที่แบบว่า ไม่กล้ามีแฟนฝรั่งอะไรเงี้ย กลัวแบบว่าสังคมรอบข้างดูถูกตำหนิติเตียนว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำงานไม่ดีมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงมีแฟนฝรั่ง คุณคะพิมพ์ยอมรับตรงๆนะคะ ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คนที่แต่งงานกับฝรั่งนะคะ มันไม่เหมือนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนอะไรเงี้ย โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปมาก คนแต่งงานกับฝรั่งนั้นมีทุกชนชั้นวรรณะนะคะ พิมพ์บอกตรงว่ามีมาจากทุกสาขาอาชีพนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นดารงดาราอะไรต่างๆ เขาก็แต่งงานกับต่างชาติกันเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็คือดังนั้นเรื่องการกลัวคนดูถูกนี่คือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พิมพ์แต่งงานมาก็หลายปีแล้วคบกับหากับแฟนมาก็หลายปี พิมพ์ไม่เคยเจอคนดูถูกนะ เพราะว่า พิมพ์ไม่ค่อยสนใจอย่างที่รู้นะคะว่าการที่คนจะดูถูกเรานะก็คือสูงต่ำอยู่ที่การทำตัวนะคะ ก็คือหากเราทำตัวอะไรที่แบบแต่งตัวให้มันแบบ ดู ดูไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย คนเขาก็ตำหนิติเตียนได้ ดังนั้นเราก็แต่งตัวให้ดูดีนะคะ เพราะว่าสังคมในต่างประเทศเขาไม่แต่งตัวที่แบบทำให้แบบ ดูเซ็กซี่จนเกินงามอะไรเงี้ย เขาก็แต่งตัวกันปกตินะคะ ดังนั้นในเรื่องของการกลัวคนดูถูกตำหนิติเตียนนั้นตัดไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่มีใครเข้ามาจับผิดกันหรอกค่ะ เพราะว่าคนที่จะทำแบบนั้นก็คือพวกที่แบบว่างงานจัดนะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะเดินกับฝรั่งอะไรเงี้ย คนเขาก็ไม่สนใจคุณหรอกค่ะ ตอนนี้นะคะ หากแฟนคุณหล่อเขาอาจจะมองนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ มาดูถูกอะไรเราเนาะค่ะ อันนี้ตัดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ข้อต่อมานะคะที่หลายๆคนเป็นนะคะ กลัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างในกรณีหลายๆคนมีหน้าที่การงานที่ดีในไทย แล้วทีนี้อยากมีแฟนฝรั่งหาหาคนไทยแล้วแบบไม่โอเค แล้วก็อยากจะลองหาหนุ่มต่างชาติดู แต่สิ่งหนึ่งที่ติดอยู่กับจิตใจตัวเองก็คือการกลัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลัวว่าจะได้ลาออกจากงงจากงานอะไรเงี้ย พี่บอกตรงๆนะคะว่าชีวิตคนเรานะคะ เกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะคะ ก็คือ บางครั้งนะคะ เราก็ต้อง ใช้ชีวิตที่ไทยมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วอะไรเงี้ย หากเราจะมาใช้ชีวิตต่างประเทศในอีกครึ่งชีวิตหลังมันก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ ก็คืออย่าไปกลัวเลยนะคะ หากเราคิดที่จะมีแฟนฝรั่งนะคะ เราตั้งใจแล้วนะคะ ว่าวันหนึ่งหากเราต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้น เราจะเป็นยังไง อย่างกรณีของพิมพ์ก็ลาออกจากงานประจำที่กำลังไปได้ดีก็มาเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ พิมพ์ก็โอเคนะ พิมพ์ก็แฮปปี้กับชีวิตพิมพ์ พิมพ์ก็ไม่เสียดายว่า เสียดายที่แบบลาออกจากงานมาอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าตอนที่ออกมาก็คือคิดและพิจารณาดีแล้ว ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจที่จะหาแฟนต่างชาติแล้วก็คือเราก็คิดว่าเราจะมาอยู่ในต่างประเทศได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือสาวๆไม่ต้องกลัวนะคะ หากเราคิดที่จะมีแฟนฝรั่งนะคะ เรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้นนะมันไม่ยากหรอกค่ะ ข้อต่อมานะคะควรกลัวการใช้ชีวิตต่างแดน การใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ พิมพ์บอกตรงๆว่ามันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือว่าสังคมเขาก็คือใช้ชีวิตตัวใครตัวมันอยู่ใครอยู่มัน แต่ถามว่าเราจำเป็นที่ต้องกลัวไหม พิมพ์บอกตรงๆนะคะว่าเวลามันจะช่วยช่วยทุกอย่างนะคะ อย่างกรณีตอนที่เรามาใหม่ๆ เราอาจจะ homesick คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านที่ไทยอะไรต่างๆ นานาอยู่ แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแน่นอนคุณคิดถึงแน่นอนนะคะ พิมพ์บอกตรงว่าพิมพ์มาอยู่ต่างประเทศนะคะ มาอยู่ได้สามวัน แฟนก็พาไปสอบเรียนต่ออะไรต่างๆ ห้าวันเปิดเทอมยันทุกวันนี้นะคะ ชีวิตพิมพ์ไม่เคยไม่เคยเหงาไม่เคย homesick เลยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แต่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ถามว่ามันมีสังคมคนไทยไหม มันก็มีนะคะ แต่ว่าสังคมคนไทยในต่างแดนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าอย่างกรณีเขามาอยู่กันเขาก็อยู่ใครอยู่มันนะคะ เราก็ไม่ได้สุงสิงกันมากนานทีปีหนได้เจอกันอะไรอย่างนั้น ก็คือหลักๆก็คืออยู่กับครอบครัวเป็นหลักนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่า เรามาอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะลำบากลำบนมาก ขอให้คุณเลือกคนที่คุณคิดว่าคุณฝากชีวิตกับเขาได้ เพราะว่าคนที่ดูแลคุณตลอดนั่นก็คือแฟนคุณนะคะ ดังนั้นพิมพ์จึงฝากสาวๆไว้ข้อหนึ่งนะคะ ว่าการที่จะเลือกใครสักคนตกลงปรงใจกับใครสักคน ขอให้คิดให้ดีนะคะ เพราะว่าการมาใช้ชีวิตต่างแดนนั้นคือแฟนเป็นตัวหลักที่จะเป็นคนให้เรายึดนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่นี่ก็หัวเดียวกับเทียมรีบ คนที่จะพาเราไปซื้อกับข้าวหายาหาหมออะไรต่างๆก็คือแฟนนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวการใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ หากคนที่คุณเลือกนั้นคือคนที่คุณใช่และคุณคิดว่าฝากชีวิตไปได้เดินหน้าเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะพิมพ์ต้องพูดเรื่องนี้ว่า <laughs> พิมพ์ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบอาจจะเซนซิทีฟนิดนึงเพราะพิมพ์ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็คือมีคนหลังไมค์มาก็ถามขำๆอะไรเงี้ย พิมพ์ก็เอิมเนาะมันต้องคุยอะไรเงี้ย กลัวเรื่องบนเตียงพิมพ์บอกนะคะว่าฝรั่งเขาก็เหมือนกับคนไทยนะคะ ก็คือเขาก็ต้องมีลักษณะมีนิสัยที่คล้ายๆกันพิมพ์พูดถึงในเรื่องของ ในเรื่องของเรื่องบนเตียงนี่คือคนไทยไอเออคนไทยนั้นเขาก็จะมีวิถีอีกอย่างหนึ่งแต่ฝรั่งเขาก็มีวิถีอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากในวิถีชีวิตของการดำรงชีวิตของคนนะคะ เพราะว่าของฝรั่งนั้นก็คือเขาจะค่อนข้างที่จะสุภาพแล้วก็ให้เกียรติกับภรรยามากในเรื่องเรื่องพวกนี้นะคะ คือพิมพ์ไม่เคยแต่งงานคนไทยนะ แต่พิมพ์ฟังหลายๆคนก็พูดมาก็ก็คงจะใช่นะคะดังนั้นสาวๆก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่ามันจะมีอะไรแปลกประหลาดพิสดารอะไรเนี้ยเขาก็คนธรรมดาปกติทั่วไปนะคะ เรื่องนี้ก็อย่าไปซีเรียสเลยค่ะ ก็คือมองผ่านๆไปนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากสาวๆกด subscribe ติดตามได้นะคะ ทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ พิมพ์ย้ำและเตือนและย้ำตลอดย้ำเสมอให้สาวๆที่กำลังหาหนุ่มต่างชาตินะคะ ว่าขอให้เล่นเว็บเดทเล่นอย่างมีสติมีความ strong และยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ชีวิต ในโลกของความเป็นจริงกับโลกออนไลน์ไม่เหมือนกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจที่จะคุยกับใครนะคะ เราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ